สำหรับคนที่ถูกรังแกนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกว่าถ้าเกิดใครฟังอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่เดียวดายนะครับมันยังมีคนที่ประสบชะตากรรมเดียวกับคุณอยู่และหลายๆคนเนี่ยสามารถเอาตัวผ่านจากสถานการณ์นั้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกคืออยากให้กำลังใจอย่างที่สองคือทุกครั้งที่ถูกกลั่นแกล้งขอให้มีสติก่อน นะครับอย่าเพิ่งเอาอารมณ์นำไปเพราะถ้าเกิดเราอารมณ์เช่นโกรธกลัว นะครับหรือคับแค้นใจเนี่ยนำปุ๊บเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาตอนนั้นได้นะครับเอาสตินำมาก่อนว่าฉันกำลังถูกแกล้งอยู่ฉันจะต้องออกสถานการณ์นั้นอยู่
ค่ะ
การตอบโต้กลับไปด้วยความรุนแรงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำได้แต่อยากให้เป็นทางเลือกสุดท้าย
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราตอบโต้ไปด้วยความรุนแรงบางคนบอกว่าหมอก็ชอบแนะนำแหละว่าให้หนีออกไปจากสถานการณ์นั้นโอ้ยทำไมไม่ซัดต่อยหน้ากันไปเลยอย่าลืมนะครับว่า
อืม อืม
ในสถานการณ์นั้นเนี่ยจากเราที่ถูกเป็นเหยื่อเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้กระทำร่วมทันที
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราตอบโต้ไปอย่างรุนแรงแล้วสุดท้ายคนก็จะมองว่าก็เป็นแค่เรื่องเด็กชกต่อยกัน
อืม สมัครใจทะเลาะวิวาท
นะ สมัครใจทะเลาะวิวาทนะครับคดีเปลี่ยนเลยถ้าเป็นคดีความกฎหมายจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นสมัครใจทะเลาะวิวาทนะครับเพราะเนี่ยการที่
อืม ค่ะ ค่ะ
เราออกจากสถานการณ์นั้นมาก่อนนะครับออกมาอาจจะเป็นการบอกเขา
อืม
อาจจะขู่เขากลับไปก็ได้ว่าเราไม่ชอบตรงนี้แล้วเราจะต้องไปรายงานใครสักคนหนึ่งเช่นแจ้งตำรวจรายงานครูถ้าเกิดครูเขาสามารถช่วยได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับบอกให้หยุดเขาหยุดการกระทำนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเขาไม่หยุดเลี่ยงตัวเองหนีออกมา
อือฮึ
เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะหรือไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีจำนวนมากนะครับเพื่อป้องกันตัวเองเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นถ้าเกิดโดนในอินเทอร์เน็ตเก็บข้อมูลแคปหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกอย่างที่ถูกกระทำถ้าเกิดเป็นเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงพยายามเก็บหลักฐานนะครับเพื่อนถ้าถูกทำร้ายร่างกายถ่ายรูปเอาไว้เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วถ้าเกิดเขายังมาอยู่ยื่นหลักฐานให้เขาดูว่าเราจะดำเนินคดีจริงๆแล้วแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้
ค่ะ
ถ้าโรงเรียนนั้นมีการจริงจังเรื่องบูลลี่ขอความช่วยเหลือจากครูจากโรงเรียนให้เขาจัดการถ้าโรงเรียนจัดการไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อให้เข้ามาช่วยจัดการ
อืม ค่ะ
นะครับเราเมื่อจัดการอย่างนั้นได้พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นซ้ำๆ
ค่ะ
เลือกการใช้กำลังเป็นทางออกสุดท้าย
อืม
ยกเว้นถ้ามันจนมุมจริงๆก็อาจจะตัดสินใจใช้ความรุนแรงเพื่อหนีออกจากสถานการณ์นั้นแต่ไม่อยากให้เลือกเป็นอย่างนั้น
แต่ก็ต้องยอมรับ ผลที่จะเกิดขึ้นมาด้วย
ใช่แต่ก็ต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการจัดการของใครที่ถูกบูลลี่และสุดท้ายนะครับเล่าเรื่องที่ถูกบูลลี่ให้ใครสักคนฟัง
ค่ะ
จะได้ผ่อนคลายอารมณ์ที่มันคับข้องในใจอยู่หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต
อืม ค่ะ
จิตแพทย์นักจิตวิทยาสามารถช่วยได้
อืม
สำหรับเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
นะครับเรื่องการกลั่นแกล้งเอาในโรงเรียนก่อนละกัน
ค่ะ
การกลั่นแกล้งไม่ใช่เรื่องของแค่เด็กนะครับ
อืม
ถ้าจะไปจัดการแค่เรื่องเด็กเนี่ยไม่มีทางแก้ไขปัญหาได้บอกเลยแต่การกลั่นแกล้งเป็นเรื่องเชิงระบบตั้งแต่กฎระเบียบของโรงเรียนผู้บริหารของโรงเรียนจริงจังเรื่องแค่นี้มีแค่ไหน
อืม
กฎออกมาชัดเจนแค่ไหนบังคับให้ครูให้นักเรียนทำอะไรบ้างรู้สิทธิหน้าที่ตัวเองไงบ้าง
ค่ะ
ครูที่เป็นคนหยิบกฎไปใช้ครูจริงจังขนาดไหนครูมีความรู้แค่ไหน
ค่ะ
และเข้าไปจัดการได้ขนาดไหน เด็กนักเรียนมีความรู้แค่ไหนเพื่อนกลุ่มเพื่อนการป้องกันการบูลลี่มีคนที่ออกมารณรงค์มาเรียกร้องความเป็นธรรมของทุกคนเรื่องนี้ไหมในโรงเรียน
ค่ะ อืม
ผู้ปกครองเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถเข้ามาคานอำนาจกับคุณครูและเด็กในโรงเรียนได้ว่าถ้าผู้ปกครองเอาจริงเอาจังสุดท้ายครูก็จะต้องทำตามเพราะครูก็กลัวผู้ปกครองเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
การคานอำนาจแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนมีทุกคนช่วยกันออกมาภายนอกกฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบจากภาครัฐหรือภาคเอกชน
ค่ะ
มีเรื่องบูลลี่ชัดเจนไหม
อืม
กฎหมายการกลั่นแกล้งเรื่องการบูลลี่เนี่ยมีชัดเจนขึ้นหรือยังในสังคม
ค่ะ
นะครับตรงเนี้ยคนทุกภาคส่วนทั้งกรมสุขภาพจิต
อืม
นะครับหรือว่ากระทรวงต่างๆกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอวทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกันในการจัดการบูลลี่ทั้งหมดนี้ถึงจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องการกลั่นแกล้งในโรงเรียนได้ครับ
ค่ะ